ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหก ในเรื่องงานค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเพื่อความแม่น ความปัง ความขลัง อย่าลืมอธิษฐาน แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วไปเปิดดวงกันเลยค่ะ
เรื่องงานนะคะสำหรับคนที่รองานมานานนะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับหมอดู งานเกี่ยวกับพยาบาล งานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ งานบริการนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะได้ข่าวดีนะคะ คุณกำลังจะได้งานค่ะ หรือผู้ที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี อาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าได้เลยนะคะ หรือถ้างานหรือกิจการนะคะ ติดขัดติดปัญหาอะไรจะมีคนมาช่วยโดยที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ การที่คุณได้รับผลสำเร็จนะคะ อาจจะทำให้คุณลืมมองข้างๆนะคะ ข้างๆทาง ให้คุณทำอะไรด้วยความรอบคอบระมัดระวังด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน มุ่งมั่นมาก แต่ก็ห้ามประมาทนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนไม่หวังดี คนอิจฉาคุณอยู่นะคะ เพราะเขาอาจจะทำร้ายคุณทางอ้อม อาจจะบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณต้องใช้สตินะคะ ในการแก้ปัญหานี้นะคะ แล้วจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ในเรื่องการเงินค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับการเรียนคอร์สระยะสั้นๆ หรืออาจจะมีการขอกู้ยืมเงินด้วยนะคะ ให้อ่านเอกสารสัญญาให้ครบถ้วนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีภาวะการติดขัดเรื่องเงินค่อนข้างมากนะคะ ทำให้เครียดคิดมากกังวลวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ หรืออาจจะถูกเจ้าหนี้ทวง หรืออาจจะถูกยืมเงินด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้าช่วงนี้นะคะ มีผู้ใหญ่เตือนนะคะ เรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ให้หยุดฟังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ลองดูนะคะว่าคุณมีติดสินบนที่ไหนหรือเปล่าคะ หรือไม่หรือผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าแล้วคุณไม่ได้เคารพค่ะ แนะนำนะคะว่าถ้าคุณติดสินบนอยู่ให้ไปแก้บนนะคะ แล้วก็ถ้าผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็อย่าไปลบหลู่นะคะ ให้ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับคู่ครองหรือหุ้นส่วนทำให้คุณเก็บมาเครียดคิดมากวิตกกังวล ให้ระวังโรคอาการไมเกรนนะคะ การปวดหัวนะคะ โรคเครียดค่ะ แล้วถ้ามีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกควรปรึกษาแพทย์นะคะ ให้ระวังนะคะว่าอาจจะมีอาการเจ็บช่วงท้องนะคะ ตอนนี้คุณต้องการการดูแลทนุถนอมนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าสักวันสุขภาพจะต้องดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ให้อดทนนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะดีขึ้นนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญกับโรงพยาบาลแม่และเด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ในเรื่องความรักค่ะ ความรักนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างจะเครียดคิดมากสะเทือนใจมาก กดดันวิตกกังวล หรืออาจจะไปคิดถึงความรักเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว เป็นรักฝังใจนะคะ ที่ว่าไม่ใช่เป็นรักที่ดีนะคะทำให้คุณกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าความรักครั้งนี้คุณอาจจะถูกทำร้ายทำทั้งทางจิตใจหรือร่างกายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อย่าใช้อารมณ์คุยกันนะคะ ควรใช้เหตุและผล แต่ถ้าคุยกันไม่ได้ควรเงียบนะคะ แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์กันนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดที่อาจจะพลาดจะอาจจะเผลอไปใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันนะคะทำให้ความรักมีปัญหาหนักขึ้น ให้ระวังนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะมีการ เหมือนรู้สึกว่าไม่มีความจริงใจให้กัน หรืออาจจะเป็นความรักชั่วคราว อาจจะเป็นความรักที่หวังผลประโยชน์ ให้ดูดีๆ ดูด้วยความมีสตินะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญด้วยการซื้อหลอดไฟถวายให้วัดหรือทางสาธารณะนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคเงินให้กับเด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
ถ้าอยากรู้ดวงชะตาล่วงหน้าแบบส่วนตัว เพื่อวางแผนอนาคตและหาทางแก้ปัญหาล่วงหน้า ติดต่อและแอดไลน์หาหมอธัญญาได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ดวงล่วงหน้า อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้หมอธัญญาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดูดวงต่อไปค่ะ